AunPun Vlogs สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนวิธีการการทำดินเบากันค่ะ แต่มันไม่ติดมือเลยนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นดินเบากันค่ะ ดินเบาของเรามีกี่สีคะน้องอันปัน
มี เยอะสีค่ะ
ดินเบานะคะจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับดินน้ำมันนะคะ แต่ว่าไม่เลอะมือไม่เปื้อนมือนะคะ เวลาเราปั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่มีความแบบมันๆร้อนๆติดมือเหมือนดินน้ำมันนะคะ
Okay.
ไม่ใช้ปากค่ะ เอามือดึงค่ะลูก มันเป็นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบออร์แกนิกซะทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นห้ามเอาเข้าปากเด็ดขาดนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ แล้วก็ลักษณะเฉพาะของดินเบาเนี่ย ดินเบาเนี่ยนะคะ พอเราปั้นเสร็จแล้ว ทิ้งไว้สักพักนึง มันจะเซ็ตตัวแล้วมันก็จะแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นน้องอันปันเวลาปั้น เวลาที่เราไม่ได้เล่นดินเบาเนี่ยนะคะ เราก็เก็บใส่ถุงเอาไว้นะคะ
แม่
มันจะได้ไม่แข็ง
ช่วยหน่อย
Okay.
อ่า เดี๋ยวเราออกมาแค่สีละก้อนก่อนนะคะ สีละ
เอาสีแดงก่อน
อ่ะ เอาสีแดง เดี๋ยวน้องอันปันจะปั้นเป็นตัวอะไรคะ นี่เห็นไหมคะมัน
แมวค่ะ
มันจะไม่ค่อยติดนะคะ มันจะไม่ติดมือเนาะ
หนูจะ เล่นแมว
หนูจะเล่นเป็นแมวใช่ไหมคะ
เย้
ติดมือไหมลูก
มา
ไม่ติดมือ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ พอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องล้างมือกันด้วยนะคะ
Okay.
หนูจะปั้นแมวสีแดงแล้วหนูจะให้แม่ปั้นอะไรดีคะ
หมี
หมีเอาสีอะไรดีเอ่ย
เอาสี
ให้แม่ใช้สีม่วงนะคะ ปั้นเป็นหมี อ่ะ เรามาปั้นแข่งกันเนาะ ว่าเราจะได้ตั่วอะไร
แม หนูขอเครื่องมือหน่อย
ได้ค่ะ อ่ะ มีเครื่องมือ ในเซตนี้เขาจะแถมเครื่องมือมาด้วยนะ
เอามีดมาหน่อย
มีมีดด้วยเหรอ ค่ะ ปึ๊บ
ขอมีดหน่อย
ถ้าเราเล่นแล้ว เราก็จะต้องเก็บนะคะ รู้ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ปั้นแล้วเราไม่ได้อยากให้มันเซตตัวค้างไว้ เราก็จะต้องเก็บกันนะคะ แต่วันนี้แม่ว่าแม่จะปั้นแล้วก็ให้มันแข็งตัวไปเลย ดีไหมคะ ปั้น ปั้นเป็นรูปต่างๆที่เราต้องการ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปั้น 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 ปั้นนะ แล้วก็บี้ก่อน เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวแม่ปั้นหัวดีกว่า น้องอันปันปั้นอะไร หัวไหมคะ เราสัญญากันก่อนนะว่าเราจะไม่ทำลายของคนอื่น โอเคไหม อืม
หนูจะปั้นหัวใหญ่ๆ
ได้เลยค่ะ นี่แม่ปั้นเป็นรูปกลม ก่อนนะ แม่ว่าแม่จะปั้นเป็นหมี หมีเขาก็จะต้องมีตัว
แม่
จ๋า
ช่วยหนูทำวงกลมหน่อย
คะ ได้สิ
แม่หนู
อ่าหนูเราจะไม่ทำของคนอื่นใช่ไหม
ทำ หนูจะ ถือไว้ให้
วางไว้ตรงนี้ค่ะ อันนี้ของแม่ อันนั้นของลูก ให้แม่ปั้นกลมๆให้ใช่ไหมคะ กลมๆของหนูเราหนูจะเอาไปทำอะไรเอ่ย เป็นส่วนไหนของแมวดีนะ
เอาวงกลมใหญ่ๆนะ
อ่ะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ของหนู ใหญ่ไหม พอไหม ไม่พอ เดี๋ยวแม่ขอปั้นวงกลมแม่ก่อนได้ไหมคะ นี่ วิธีการปั้นวงกลมนะคะเพื่อนๆ นี่นะ เรา เอามาหนึ่งก้อน แล้วเราก็เอามือสองมืออย่างนี้ แล้วก็คลึงแบบนี้เลยค่ะ คลึงแบบนี้เลย นี้แม่จะเอาเป็นวงรีนิดนึง นี่ แล้วก็มาติดกัน
แม่ทำเป็นวงกลมให้หน่อย
ได้ลูกแป๊บนึงนะคะ แม่กำลังทำเจ้าหมีน้อยให้อยู่
แต่ว่า
จ๋า
ทำ ทำใหญ่ๆนะ
อันนี้เป็นหมีแม่นะลูกนะอันนี้เป็นตัว
ทำใหญ่ๆนะวงกลมอ่ะ
เอาตัวแบบแม่เลยไหมล่ะ เอาไหมคะ แต่ว่าเจ้าแมวต้องมีหางหน่อยนึงนะ
อืม
เราต้องแบ่งเอาไว้เป็นหางให้มันนิดนึงได้ไหมคะ แล้วขาเขาล่ะ
ขาเขาก็ไม่มี
อ้าว <laughs> อันนั้นเอาไว้เป็นหางค่ะ แล้วทำเกาะเกาะเหมือนแม่ไหม แม่จะทำเป็นเจ้าหมีนั่งนะลูก ขยับเข้าไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเจ้าหมีไม่เห็น อ่ะ อ้าวแมวหนูอ่ะ อ่า นี่ค่ะ หางแมว
โอ้ ขอหน่อย
หางแมวมา หนูป้ายเองเลยลูก ทีนี้แม่อยากได้สีอื่นเพิ่ม ขอเพิ่มได้ไหมคะ สีชมพูเลยเหรอ มีสีอื่นเยอะดู เยอะอีกนะ
แต่ว่าหนูอยากได้
สีชมพูก็ได้เนาะ
สีนี้แต่ของหนูมันตั้งไม่ได้
ได้ เอา <laughs> เดี๋ยวเพิ่มหางให้เจ้าแมวให้น้องอันปันหน่อยนะคะ ปึ๊บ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  เขียนนิดนึงเนาะ
แม่แกะให้หน่อยหนูจะเอาออกมาเอง
เอ๊ะ ได้ค่ะ หางหางหาง หางแมว แม่ว่าเหมือนแม่จะได้หมูมากกว่าหมีละ <laughs> แม่ว่ามันเหมือนหมูมากกว่าเหมือนหมีแล้วนะ <laughs> น้องปันหัวเราะสะใจเกินไปแล้วลูก เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูของแม่จ๊ะเอ๋
แม่ของหนูก็เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูสิ ว้าว อันนี้แมวแมวกำลังทำอะไรคะ
แมวกำลังนอน
นอนอยู่บนที่นอนแล้วก็ห่มผ้าด้วย ว้า
หนูเก่งไหม
ว เก่งมากเลย
เอาสีอื่นกันไหม
ไหนดูสิ ซูมหน่อย
เอาสีอื่นกันไหม
ได้เลยค่ะ อันนี้ อันนี้หนูทำเป็นหมี
แต่หนูยังมีสีชมพูอยู่นะ
อันนี้ น้องอันปันปั้นแล้ว อ่ะหนูนั่งลงไหมลูก นั่งปั้นเนาะ อ่ะหนูอยากทำสีอื่นเหรอคะ แม่ปั้นเป็นตัวอะไรดีนะ ให้แม่ปั้นอีกตัวตัวอะไรดีคะ แม่ปั้นอะไร
สลาเสร็จแล้วค่ะทุกคน
มา เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ
นี่นะคะก็
เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวแม่ขอซูมหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตาดา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอะไร
เดี๋ยวแม่ขอแนะนำของแม่ก่อนได้ไหมคะ
ที่เป็น แขนสีฟ้า
ตัวนี้หนูปั้นตัวอะไรลูก
ไม่รู้
อ้าว เดี๋ยวแม่ขอแนะนำของแม่ก่อนได้ไหมคะ
แนะนำของหนูก่อน
เอาของหนูก่อนเหรอคะ ได้เลย อ่ะโอเค
ก็จะมี
ตัวแรกของเรานะคะ
ก็จะเป็นแมวนะคะ
ตัวนี้ แมว ตัวนี้มันหมีลูก แมวคือตัวที่ห่มผ้าห่มนี้ไม่ใช่หรอ แล้วสีม่วงคืออะไรอะคะ
ใช่ค่ะ หมา
ไม่ ม่วงเนี้ย
หางหมา
<laughs> หางหมาหลุดได้ แล้วตัวที่สามนี่ตัวอะไรคะ
หมา
หมา โอ้โห อันปันได้สามตัวเหมือนกัน แม่ก็ได้สามตัวค่ะ ตัวนี้หนูว่าเป็นตัวอะไรคะ
หนูค่ะ
แล้วตัวที่สองล่ะคะ
หมูค่ะ
แล้วตัวที่สามล่ะคะ
Okay.
ช้างค่ะ
เย้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ
แม่ดูช้างนี่แม่
<laughs> น้องอันปันแกล้งของแม่ อ่ะเดี๋ยวเอาขยับของหนูหน่อย มันหลุดกล้องลูก มันหลุดกล้อง เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นว่ามันน่ารักขนาดไหน
ไหนอ่ะ
อ่ะวางไว้ลูกมา
ทำเป็นตัวอื่น
น้องปันขา อ่ะเราทำเสร็จแล้วนี่ อ่า บอกเพื่อนๆว่านี่คือผลงานของเราค่ะ
นี่คือผลงานของเราค่ะ
ถ้าเถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ รู้ไหมคะ
หางหมาหนูจะเป็น
แล้วก็
สีน้ำตาลแล้วก็
หางมาเป็นสีน้ำตาล
บีบี
บีบี้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราจะรอให้เขาแห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแข็งตัวแล้วก็อยู่คงทนไปเลย
หนูอยากได้สีขาวนิดนึง
อ่ะ ได้ค่ะ
แกะให้หน่อย
อ่ะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปบอกลาเพื่อนๆกันก่อนดีกว่า
วันนี้น้องอันปันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอันปัน Vlog ด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย